อ่าครั้งที่สามครับปิดประมูลแรปเปอร์นะครับ อ่าได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมก็รายได้นะครับเดี๋ยวนำไปสมทบทุนแล้วก็มอบให้กับน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับ
ฟังเพลงกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ เป็นนักศึกษาและประศาสนศาสตร์
พันสามครับพันสาม อ่า มอบมอบ อ่าถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันขอให้กิจการการค้าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งเรืองนะครับถือใส่สะพายกระเป๋าไปเรียนก็ขอให้ได้เอทุกวิชาอ่า
ถูกค่ะถูกเลยนะคะ
นะครับอ่าถ่ายรูปครับถ่ายรูป
แปล มันมีค่าและไม่หวัง มันเหมือนคน ไม่ ไม่ฟัง หน้าหนาวก็มีเธอเดินเข้ามา
ค่ะขอบคุณมากนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ในลิ้นชัก
นักร้องกิติมาศักดิ์มาก
รักเรา
นักร้องกิติมาศักดิ์จากอาจารย์อ้อศิลปศาสตร์นะครับ
มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจ ใยดี เธอที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัว
มากเลยอ่ะ
ยัง
ต่อไปจะเป็นภาพเขาเรียกว่าผ้าอะไรอ่ะ
เก่งมาจาก
ผ้าคลุมไหล่นะครับ
ก็แพ้
จะบอกว่าจากทวาราวดีเลยก็ว่าได้ คือไม่ใช่ผ้านะกลิ่น
ใจที่เธอ ยังนึกว่าเธอ
อ่า
ในฝัน
บอกได้เลยว่าผ้าคลุมพรีเซนเตอร์หน่อยครับอ่านี่ไง
รัก
ใครใส่แขนตรงแขนสั้นแขนกุดแขนด้วนมา
วันนี้
อ่าผ้าคลุมไหล่จากอาจารย์อาจารย์เมย์นะครับอาจารย์เมย์สาขาสังคมศาสตร์นะครับผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่นี้เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง
ให้ฉัน
ประมูลก่อนอ่ะผ้าคลุมไหล่นะครับ โอท็อปจากอากาศอำนวยนะครับ
หรือฉัน
ซื้อมาเท่าไหร่นะห้าร้อย ห้าร้อยเริ่มต้นที่เก้าบาท ซื้อมาห้าร้อยเอามาประมูลเก้าบาท
คือฝันคือละ
ผ้าย้อมคามอย่างดีครับ อ่าถือว่านอกจากได้ผ้าไปแล้วเนี่ย เอาหายเลยเหรอ ผ้าไม่มีอาถรรพ์นะ ผ้าไม่มีอาถรรพ์ผ้า ผ้าย้อมคามนะครับผ้าย้อมคามนะโอท็อปจากอากาศอำนวย อ่า นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เริ่มต้นที่เก้าบาทเท่านั้น อ่าเริ่มต้นที่เก้าบาทเท่านั้นครับมี กี่บาทไหมครับ ยี่สิบบาทอ่ะ ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้ว ยี่สิบบาทนะครับมีใครที่จะให้ซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกของแจกก็ได้ครับ ห้าสิบบาท อ่าห้าสิบบาทแล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาทอ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอทอปครับโอทอปครับผ้าคลุมไหล่ครับห้าร้อยครับผมห้าร้อยตอนนี้นำมาประมูลแค่หนึ่งร้อยบาทจากเก้าบาทนะครับรายได้ทั้งหมดบอกได้เลยว่าไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับมอบให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับหนึ่งร้อยบาท จับได้ครับจับได้หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ บอกเลยว่ารายได้สมทบทุนจริงๆนะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์สมทบทุนให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับของม.นครพนมนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว สองร้อยแล้วนะครับสองร้อยแล้ว ไม่เห็นแก่ผ้าก็เห็นแก่คนพูดป่ะ สองร้อยบาทครับ สองร้อยยี่สิบอ่ะจากเก้าบาทตอนนี้สองร้อยยี่สิบได้บุญได้บุญเวอร์
ข้างหลังถามว่าซักหรือยังคะผืนนั้น
ยังไม่ได้ใช้แล้วก็ยังไม่ได้ซักด้วย สองร้อยห้าสิบว้าทุนเพื่อป่านะทุนเพื่อป่าเออสองร้อยห้าสิบครับสองร้อยห้าสิบอ่าผ้าคามใบนี้รีบขายไปเลยครับจะได้ขายอย่างอื่น อ่าสองร้อยห้าสิบครั้งที่หนึ่งครับ สองร้อยห้าสิบห้าบาทอ้าว สองร้อยห้าสิบห้าครับ
สองร้อยห้าสิบหกบาทค่ะ
สองร้อย สองร้อยห้าสิบหก
สองร้อยห้าสิบหกบาท
อ่าสองร้อยห้าสิบหกบาทครับผ้าย้อมคามจากอาจารย์เมย์นะครับนอกจากจะซื้อผ้าแล้วยังได้ความอาถรรพ์ไปด้วย ซื้อผ้าแถมอาถรรพ์ครับ อาถรรพ์ผ้าอะไรครับ
สาบภูษาหรือเปล่าคะ
อ่าสองสองร้อยเท่าไหร่นะครับ
สองร้อยห้าสิบหกค่ะ
สองร้อยห้าสิบหกบาทครับ สองร้อยห้าสิบหกบาทครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครั้งที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครั้งที่สอง ไม่ได้อยากขายแล้วนะสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครั้งที่สามอ่าปิดการขายสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทอ่าโอเคครับ บุญได้ความอาถรรพ์ไปนะแบบนี้
อาจารย์เมย์บอกดีใจมากเลยที่ขายออกแล้วนะคะ
เอามาขายของตัวนี้ด้วย